ารย์แชมป์มองยังไงสำหรับเสน่ห์และความน่าสนใจตลาดหุ้นไทยในปีนี้ แล้วถ้าเสน่ห์น้อยลงเนี่ยมีทางเลือกอื่นเนี่ยที่จะพอมาทดแทนหรือว่าเฉลี่ยไปบ้างไหมครับ
อ่าครับสำหรับความน่าสนใจนะครับ ก็ผมพูดงี้แล้วกันว่าว่าปีนี้นะครับผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่าปีที่แล้วนะครับเล่นง่ายกว่าปีที่แล้วไม่ได้แปลว่าเล่นง่ายนะครับคือเล่นง่ายกว่านะครับที่ผมคิดว่าเล่นง่ายกว่าเพราะปีที่แล้วเนี่ย เราเปิดมาแล้วมันเป็นขาลงตลอดเลยเพราะมันต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเป็นขาลงแต่ปีนี้มันยังเปิดมาแถวเส้นสองร้อยวันก็ยังพอแบบยังพอมองลักษณะของไซด์เวย์ได้นะครับแต่ว่าโลกการลงทุนสมัยใหม่เนี่ยผมว่าเราไม่สามารถยึดติดกับประเทศใดประเทศหนึ่งได้นะครับมันก็ต้องกระจายการลงทุนไปหลายประเทศนะครับซึ่งการกระจายลงทุนไปหลายประเทศเนี่ยสมัยนี้มันก็คงง่ายกว่าสมัยก่อนนะสิบปีที่แล้วเนี่ยต้องไปเองนะครับใช้ความรู้สูงแต่สมัยนี้นะครับผมว่าเครื่องไม้เครื่องมือการลงทุนเนี่ยมันก็มีเข้ามาช่วยเยอะนะครับซึ่งช่วงหลังตลาดหลักทรัพย์ก็จะโปรโมทเรื่องของ DR มากขึ้นนะครับซึ่งข้อดีของ DR เนี่ยผมว่าเขาออกกันหลายๆประเทศนะครับเช่น DR ฮ่องกงนะครับ DR ญี่ปุ่นนะครับ DR สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราเห็นว่าประเทศไหนเนี่ยดีเนี่ยนะครับเราก็ได้แบบโยกเม็ดเงินไปไปตรงนั้นนะครับแล้วทุกอย่างข้อดีคือมันยังอยู่ในบัญชีเดียวนะครับก็ทำให้การย้ายเม็ดเงินเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยโหแบบสมมติเราคิดว่าหุ้นไทยไม่ดีหุ้นนอกดีถอนเงินจากหุ้นไทยนะครับโอนเงินข้ามไปบัญชีฝั่ง global นะครับแล้วเวลาคิดว่าหุ้นไทยดีเอาถอนเงินจาก global กลับมาบัญชีหุ้นไทยนะตอนนี้ไม่ต้องเจอปัญหาแบบนั้นละนะครับก็ทุกอย่างอยู่ในบัญชีเดียวกันได้ละนะครับในการเล่นพวก DR ครับ
ครับเพราะฉะนั้น DR ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ใช้บัญชีเดิมโดยไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถใช้บัญชีเดิมได้เลยครับ
ครับ แล้วทีทีนี้ผมเห็นเนี่ยแต่ละโบรกอ่ะบ้านเราอ่ะก็มีการออก DR นู้นนี้นั้นหลายโบรกก็มีออกทีเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องตามไปเปิดบัญชีกับโบรกที่ออก DR ใหม่ๆ ใช้บัญชีเดิมก็สามารถเทรด DR ที่ออกใหม่แม้จะไม่ใช่โบรกของเราได้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับก็คือเราสามารถเทรดใน DR ของทุกโบรกที่ออกมาได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนออกมาเป็นหลักทรัพย์ตัวหนึ่งในตลาดนั่นแหละก็สามารถใช้บัญชีของที่ไหนเนี่ยเทรดกับ DR ของที่ออกมาจากเจ้าไหนก็ได้นะครับซึ่งอันนี้แหละผมมองมันเป็นความสะดวกนะครับในการเล่นตัวของ DR ครับ
ครับ